กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านมาพับกบ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading มีหลายคนทักเข้ามาถามครูหวานว่าคอร์สเรียนยังเปิดอยู่ไหมคะแล้วจะอัพราคาขึ้นอีกไหมหนูช่วงนี้หนูไม่มีตังเลยฟังก่อนนะคะว่าคอร์สเรียนนี้ครูหวานทำขึ้นสำหรับคนทุนน้อยในราคาหลักร้อยนะคะแต่ความรู้รับประกันคุณได้ความรู้หลักพันแน่นอนนะแล้วครูหวานรับจำนวนจำกัดนะคะถ้าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมแต่กลัวว่าคอร์สนี้จะปิดแล้วครูหวานมีแบ่งจ่ายครั้งละ 50% นะคะคุณจ่ายตอนนี้ครูหวานให้ คอร์สไปครึ่งหนึ่งก่อนถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณค่อยมาจ่ายนะคะอันนี้ไม่ว่ากันโอเคไหมจุดประสงค์ที่ทำคอร์สเรียนหลักร้อยขึ้นเพื่อมือใหม่หรือคนที่อยากหารายได้เสริมนะคะในราคาที่เอื้อมถึงเนาะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะครูหวานก็ช่วยทุกคนได้เท่านี้จริงๆนะคะคือยังไงก็ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะสนใจทักมาที่ไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งสำคัญที่คุณควรมองออกก่อนที่คุณจะเข้าเทรดเนี่ยคืออะไร แน่นอนคุณต้องรู้ก่อนว่าณตอนนั้นเนี่ยตลาด มีโมเมนตัมฝั่งไหนมากกว่ากันนะคะระหว่างแรงซื้อกับแรงขายนะคุณต้องดูให้ออกนะคะข้อนี้ถ้าคุณดูออกคุณก็สามารถวางแผนที่จะ buy หรือ sell ได้ถูกไหมคะอันนี้สำคัญมากๆเลยแล้วจะดูยังไงล่ะวันนี้ครูหวานมีคำตอบทุกคนมาดูนะคะว่าในตลาดเนี่ยจะมีแรงอยู่2แรงนะก็คือแรงซื้อกับแรงขายนะคะครูหวานได้สรุปการมองโมเมนตัมไว้2ข้อนะคะข้อที่1เนี่ยคุณสามารถดูจากปริมาณของแท่งเทียนคุณดูในภาพนะคะเอาง่ายๆเลยก็คือถ้าแท่งเทียนสีเขียวนะคะสีเขียวมากกว่าแท่งเทียนสีแดง แสดงว่าณตอนนั้นเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะคะเนี่ยขาขึ้นคือแรงซื้อมากกว่าแรงขายนั่นเองนะถ้าในทางตรงกันข้ามก็คือแท่งสีแดงมีมากกว่าแท่งสีเขียวนะคะแสดงว่าณตอนนั้นเนี่ยเป็นโมเมนตัมขาลงหรือแรงขายกำลังครองตลาดนั่นเองนะเนี่ยคุณดูตรงนี้นะคุณสังเกตง่ายๆจากปริมาณแท่งเทียนคุณสามารถดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะว่าเฮ้ยอันเนี้ยเนี่ยสีเขียวมีแค่นี้เนี่ยสีเขียวคุณดูสินอกนั้นเป็นสีแดงหมดเลย อันนี้คือสังเกตง่ายๆจากจำนวนปริมาณของแท่งเทียนนั่นเอง เมื่อกี้พูดถึงตลาดที่มีโมเมนตัมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้วนะคะทีนี้ มันจะเกิดความก้ำกึ่งนะคะก็คือแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยมีพอๆกันเลยนะทำให้ตลาดเนี่ยไม่รู้จะเลือกทิศทางไหนสับสนงงนะคะก็อยู่ในกรอบ sideway ไปมาไปมาแบบนี้ก็คือแรงเขาอะมีพอๆกันดันกันอยู่อย่างนี้นะคะยังไม่มีโมเมนตัมฝั่งไหนที่เข้ามา action มากกว่านั่นเองมันก็จะวิ่งอยู่แบบนี้นะคะอันนี้คือ sideway นะการดูโมเมนตัมตลาดข้อที่2นะคะก็คือดูจากขนาดของแท่งเทียนนั่นเองนะง่ายๆเลยนะคะคุณเห็นว่าแท่งเทียนที่มีขนาดใหญ่แสดงว่าโมเมนตัมเยอะสมมุติว่าครูหวานให้แท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งเทียน1ชั่วโมงนะ 1H นะคะ1ชั่วโมงคุณสังเกตนะคะว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมงนะคะตรงนี้อ่ะ1ชั่วโมงอันนี้ก็1อันนี้ก็1นะนี่ก็1นี่ก็1เนี่ย คุณสังเกตนะ ในเวลา1ชั่วโมงเนี่ยแท่งเทียนปิด1แท่งถูกไหมคะแต่คุณดูแท่งสีแดงนะคะตรงนี้คุณดูระยะทางที่แรงขายวิ่งลงมาจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเขาใช้เวลาทั้งหมดนะคะ3ชั่วโมง3ชั่วโมงนะแล้วคุณดูแท่งแรงซื้อนะคะคุณดูราคาปิดประมาณนี้ปิดสูงกว่าด้วยนะคะแต่ฝั่งแรงซื้อเนี่ยเขาใช้เวลาแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะ อันนี้คือชัดเจนว่าฝั่งแรงซื้อเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่านั่นเองนะเดี๋ยวคุณมาดูฝั่งแรงขายบ้างนะคะตรงนี้ ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ4ชั่วโมงนะคะ แล้วแท่งแรงขายเนี่ยใช้เวลาจากตรงนี้มาถึง ตรงนี้เนี่ย แท่งใหญ่ไหมคุณสังเกตด้วยตาเปล่าก็ได้นะว่าเขามีแท่งใหญ่มาก อันนี้ใช้เวลา ชั่วโมงเดียวแต่คุณดูไส้เขานะคะราคาเนี่ยมันเคยลงไปถึงตรงนี้เลย เนี่ยคุณดู แสดงว่าเขามีความกระตือรือร้นที่จะผลักดันราคาสูงมากๆเลยนะคะเพราะว่าไส้เขาเนี่ยลงไปต่ำกว่าแท่งแรงซื้อด้วยซ้ำ อันนี้คือการดูขนาดของแท่งเทียนนะแสดงว่าณตอนนี้โมเมนตัมฝั่งแรงขายได้ครองตลาดแล้วคือดูจากขนาดแท่งเทียนง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาครูหวานจะมาสอนตั้งค่า indicator ตัวหนึ่งนะคะในการช่วยดูแรงซื้อแรงขายครูหวานใช้โบล็อก Quotex นะคะถ้าพี่ๆน้องๆใช้บล็อกอื่นอยู่เนี่ยตัว template อาจจะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าสามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยโอเคนะคะมาดูไปที่ตั้งค่า indicator ตรงนี้นะคะแล้วคุณเลือก Stochastic Oscillator ขึ้นมานะนี่ค่ามาตรฐานเขาเราจะเปลี่ยนนะคะ จากตรงนี้เปอร์เซ็นต์ K เป็นค่า5นะแล้วก็อันอื่นก็ standard ไว้แล้วก็โซนที่เป็น overbought โซน80นะคะเราจะเปลี่ยน แล้วก็ oversold เราจะเปลี่ยนเป็นโซน20นะ ตามนี้นะคะ โอเค ก็ปิดไปเนาะโบรกอื่นก็ตั้งค่าตามนี้เลยนะ เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนได้ stochastic ขึ้นมาแล้วถูกไหมคะครูหวานจะสอนดูนะ คุณจำเป็นต้องรู้แท่งเทียนการกลับตัวนะคะ หรือ reversal candlestick นั่นเองนะ คุณดูแท่งเทียนกลับตัวมีอะไรบ้าง ตัวนี้ doji นะคะ doji แล้วก็เป็นตัว hammer นะ hammer หรือว่า pin bar ใครจะเรียกอะไรก็ได้นะ ตัว hammer แล้วก็อาจจะเป็น invert hammer ตัว tweezer นะคะแท่งคู่แล้วก็เป็น engulfing แท่งกลืนกินนะ อันนี้คือสามารถใช้ได้ แท่งเทียนเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นณจุดกลับตัว และสิ่งสำคัญนะคะ stochastic เนี่ยต้องอยู่ในโซน overbought หรือ oversold ด้วยนะคะ ที่ขวาน mark ไว้นะคะ ตรงนี้เกิดแท่ง hammer ขึ้นมา แล้วคุณสังเกตอ่ะ sto อยู่ในโซน oversold แล้ว oversold คืออะไร จุดที่ราคามีแรงเทขายมามากแล้วนะคะ ตลาดก็จะเห็นพ้องต้องกันว่า ราคาเนี้ยเป็นราคาที่ถูก เขาก็เลยเข้าซื้อนั่นเองนะทำให้ราคาผลักดันขึ้นไป นี้คือโซนที่เป็นแรงซื้อ แล้วคุณก็ mark ไว้เลยนะเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนแนวรับนั่นเอง แล้วคุณสังเกตตรงนี้กลับลงมาอ่ะเกิดแท่งนี้อีกส่งกราฟขึ้น อันนี้คุณสามารถคัดเป็นแนวรับได้นะคะ ต่อมาคุณมาดูตรงนี้ราคาวิ่งขึ้นมาใช่ไหม เกิดแท่ง doji ขึ้นนะคะ แล้วส่งกราฟลง คุณดู stochastic ประกอบอยู่ในโซน overbought แล้ว overbought ก็คือจุดที่มีแรงซื้อมากแล้วนะคะ เป็นจุดที่เหมาะสมกับการขายทำกำไรนั่นเอง สุดท้ายตลาดเทขายราคาร่วงลง คุณก็ดูฝั่งซ้ายมือประกอบด้วยก็ได้เนี่ย คุณสามารถคัดโซนนี้เป็นโซนแนวต้านที่มีแรงขายชัดเจนนั่นเอง ต่อมาให้ทุกคนมองหาแท่งกลับตัวครูหวานเจอละตรงนี้เป็น engulfing แดงกลืนกินนะคะ มีการเปิด gap กระโดดด้วย ตรงนี้เป็น tweezer นะคะ นี่ก็เป็น tweezer เราสามารถตีโซนนี้ได้นะ เนี่ย มันคือโซนเดียวกันเลยนะคะ คุณสามารถตีชิดเนื้อชิดไส้แบบนี้ได้ อันนี้จะถือว่าเป็นโซนแนวต้านที่มีแรงขายนะคะเนี่ยส่งกราฟลงทั้ง 3 จุดเลยนะมี price action ด้วย แล้วคุณมาดู sto ประกอบ overbought overbought ไหม อันนี้ก็ overbought ราคาปรับตัวลงมาเกิดแท่งนี้แท่ง doji เกิดขึ้น ดูอยู่ในโซน oversold แล้ว ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นนะคะ อันนี้คือการดูโมเมนตัมตลาดจากแท่งเทียน แล้วก็ stochastic ประกอบนั่นเองคุณมองหา price action ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ย คุณดูตรงไหน ตรงนี้เกิด hammer อยู่ใน overbought ตรงนี้เกิดไหม hammer อยู่ใน overbought ราคาปรับตัวลง เนี่ยคุณก็สามารถคัดแนวตรงนี้นะคะเป็นโซนแนวต้านได้นะ อันนี้ก็เกิดแท่ง doji ขึ้น แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยนะ ราคาก็ปรับตัวลง อันนี้คือ trick การดูว่าจุดไหนมีโมเมนตัมแรงซื้อหรือแรงขายอยู่นั่นเองนะคะ ความรู้ในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สามารถหยิบไป adapt เป็นสไตล์ของตัวเองในการทำกำไรได้นะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะคะ ก็สามารถเปิดบัญชีเทรดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย